วันนี้นะคะเราต้องมาตามหาพ่อค้าวานิชนะคะที่เขาว่าหน้าตาหล่อ
ค่ะ จ้ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ย หล่อจริงมันเคยเจอมาแล้ว
เออ
เป็นน้องของคนที่เราสนิทสนมคุ้นเคย แล้วก็มาเปิดร้านกาแฟ Mr Bean ซึ่งในบางอารมณ์นั้น
ถูก
Mr Bean หน้าเหมือนกู
ทำท่ากินหอยซิแล้วก็เอาไปเทใส่กระเป๋าเพื่อน
เดี๋ยวอ๋อ อ่ะสรุปก็คือ Mr Bean คือคนที่700,000ที่ฉันหน้าเหมือน ไป
ค่ะ The Walk เกษตรนวมินทร์จ้ะ
สนับสนุนโดย ขนแปรงมหัศจรรย์ พลังสปริง ต้องซิสเทมมา
ค่ะดีค่ะ
ฮะ
อืม
แนะนำตัวให้กล้องตัวนี้รู้จักหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อสมิธทอยนะครับชื่อเล่นชื่อมาร์คตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัย ABAC ครับ
ค่ะ
นี่สมิธทอย
อืม ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นกิจการของครอบครัว เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เรียกว่า
อืม
Toy Story ก็ได้
หรือไม่เรียกว่าอันนี้ก็ได้
แล้วก็เรียกพี่ว่า Mr. Potato Head ก็ได้
เรียกว่า Toy R Us ก็ได้เออกิจการของครอบครัว ครอบครัวของเรา
น้องมาร์ค
ครับ
ถามจริงอายุเท่าไหร่แล้ววะ
21ครับ
อุ้ยยังเด็กอยู่เลย
21 โอ้
ก่อนทำร้านนี่มีโปรเจกต์หลายอย่างอยู่ในหัวเคย
ในหัวใช่
ในหัว
คิดอยากทำอะไรบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
อยากทำอะไรบ้าง ก็อยากเปิดร้านอาหาร
ร้านอาหาร
อ่าฮะ
อยากมีรีสอร์ท
โอ
โอ้ตายละอันนี้เริ่มคิดตั้งแต่ตอนอายุสักกี่ขวบนะ
้
ถ้าเชื่อ wording ว่าขวบนะ
อยากลองเทียบกับพวกพี่ว่าตอนนั้นพวกพี่กำลังเล่นทอยแก่นกันอยู่หรือเปล่า
ความคิดพวกนี้มาตอนอายุเท่าไหร่อ่ะ
คือก่อนหน้านี้กลับมาก็ มีขายรถ
ค่ะ
มีเปิดฟิตเนส
อืม
มี
เดี๋ยวตอนเธอกลับมาเธออายุเท่าไหร่
กลับมาอายุ
หลังจบ high school เนี่ยเหรอ
ก็ประมาณ19ครับ18 19ครับ
ทำไม19ก็เปิดฟิตเนสแล้ววะแก ตอนอายุ19กูแต่งหญิงโชว์ในห้อง503อ่ะ แล้วก็โชว์แบบกะโหลกกะลาตุ่นบ้างประสบความสำเร็จบ้างอะไรเงี้ยตอนนั้นตอนอายุ19
แล้วก็เรียกรุ่นน้องกระเทยมานั่งด่าตอนนั้นก็รู้สึกว่าภูมิใจมากที่สุดในชีวิตแล้วอะที่ได้แบบได้เป็นเจ้าคนนายคนแบบนั้นอะ
ถามเมื่อไรก็ยังเฉยเฉยซะจนไม่เข้าใจ ทำไมต้องฟอร์มกัน
แล้ว Mr. Bean มันผุดขึ้นมาตอนไหน
เออเออเออ
ผุดขึ้นมาตอนไหนอะ คือผมแบบ อยากได้อะไรหลายๆอย่างครับอยากซื้อนู่นซื้อนี่คือมันไม่พอผมก็ต้องเอ้ยทำอะไรได้บ้างผมว่า
ฮะ อ่า อืม
คือธุรกิจกาแฟเราเนี่ยมันแบบโตมากในเมืองไทยอะครับแล้วก็ผมอยากหาร้านอะไรที่แปลกใหม่เข้ามา
อืมอืม
จ้ะ
ในเมืองไทยครับผมว่าแล้ว
อืม
Mr Bean เป็นไอดอลผมด้วยคนหนึ่งเลยครับแล้วก็
หรอคือ Mr. Bean มันมีอยู่แล้วแล้วเราไปดึงมาเปิดที่เมือง
มิสเตอร์บีน
เป็นแฟรนไชส์เหรออันนี้
ไทยหรือว่ายังไง
ไม่เราไม่ใช่แฟรนไชส์ครับเราซื้อ license
อ๋อเหรอ
แค่ชื่อ Mr Bean เข้ามา
คือไม่มีที่ไหนบนโลกมีร้านกาแฟชื่อ Mr. Bean แต่ว่าเราไปซื้อ
ครับ
license จาก Mr. Bean มาว่าเราจะเปิดร้านกาแฟของเขาอย่าง
อ่าใช่
อ๋อแล้วก็
นี้ใช่ไหม
ครับ
ยืมเอา character เข้ามาใช่โอ้ย
ขาย
อ๋อ
เก๋จังเลยอ่ะ
อย่างนี้เราก็ต้องติดต่อกับต่างประเทศทุกอย่างเราก็ต้องคุยกันอะไรอย่างนี้ได้ข่าวว่าโหดมากใช่ไหม
ต้องติดต่ออีเมลคุยกันเลยครับก็ไม่ง่ายเลยฮะ
อืม
นะฮะ
อืม
แล้วได้คุยกับ Mr. Bean ตัวจริงป่าวะ
ยังครับ
ยังเหรอเออเอาเป็น
อืม
Mr. Black Bean ไปก่อนแล้วกัน
ก็คือคุณ
ถั่วดำ
ก็คือ
ถ้ามาที่นี่ต้องสั่งอะไรต้องสั่งถ้าสมมติเป็นเครื่องดื่มแนะนำอะไรอย่างนี้
เออเออที่
เครื่องดื่มเลยต้องเป็นตัว Mr. Bean Signature ครับ
เออเอออย่างที่เรา
ค่ะ
ก็
กินกันอย่างเมื่อกี้
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงคะ
มันก็จะมีกลิ่น
มัน
English Toffee Nut
อ่า
แบบเป็นสไตล์อังกฤษอะครับเพราะ Mr.
ฮะฮะ
Bean เป็นคนอังกฤษ
อ
ฮะ
ก็จะใส่เข้าไป
ืม
ใส่นี้ไปด้วยสิจะได้เป็นอังกฤษยิ่งขึ้น
อะไร ทหาร
Spice Girl
ใช่
ทำไมอ่ะเขาไม่ใช่คนอังกฤษอ่ะ
เดี๋ยวเต็มแก้วพอดีใส่เป็นคนเดียวแล้วกันใส่เมลซีลงไป
4 3 2นี่พูดถึงพ่อค้าแซบนะใครที่เคยอ่านหรือยังไม่เคยควรจะไปหาอ่านซานะก็คือ EDT Top 10
จ้ะ อืม อ่า
เขาเป็นแบบว่าบริษัทหนังสือแจกฟรีอะไรอย่างงี้ซึ่งเขาจะรวมที่กินที่เที่ยวอะไรเงี้ยจัด10อันดับที่กินที่ได้ที่น่าไปอะไรเงี้ยแจกฟรีและที่สำคัญในนั้นเนี่ยมันจะมีคอลัมน์พ่อค้าแซ
เออ
บ ซึ่งคัดมาโดยดิฉันคัดเป็นคัดอารักษ์หัวบัวเลยนะจ๊ะ
มีแต่ตัวยอดยอดทั้งนั้นอืม
ตัวยอดใช่ รับรองใครที่คิดถึงพ่อค้าแซ่บในตำนานของเราทั้งหลายก็ไปติดตามอ่านอะไรเงี้ยเขาก็จะมาเล่าเรื่องราวของเขาร้านแล้วก็
อ่าอืมอืม
แบบของน่ากินในร้านเขาอะไรอย่างเงี้ยให้คิดถึงกันนะคะคัดมาแล้วว่าพ่อค้าล้วนไม่ค่อยมีแม่ค้าหลุดไป
จ้ะ อืม
บอกกับเธอว่ารักเธอ รักเธอ บอกกับเธออยู่ทุกวัน วันละหน บอกกับเธอว่ารักเธอ
ฮะได้แล้วฮะ
อุ้ยตายแล้ว
โอ๊ย
น่ารักจน
อันนี้เป็นร้านรถมินิ
อารมณ์นี้ครับ
อ่า
เป็นอาร์ตลาเต้ครับ
ต้องใช้พู่กันสง่ามายุระในการวาดหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่
โอ้เออ
ใช้ใจฮะ
อ่าใช้ใจ
ใช้ใจ โอ๊ยตายละ
เออ
อันนี้พี่ก็ใช้ใจ
อะไรจ๊ะ
เวลาต้มผักกาดดองอ่ะ ต้มผักกาดดองเราต้องใช้ใจ ใช้ใจผักกาดอย่างเงี้ย
ใจกระหล่ำอย่างนี้อืม
นะคะ
อีกอย่างที่เป็นจุดเด่น
เออทำไมจ๊ะ
ร้านมีโปรโมชั่นทุกเดือนต่างกันเปลี่ยนกันออกไปใช่ไหม
โปรโมชั่น ใช
เออ่เดือนนี้มีโปรโมชั่นอะไรลองเซิร์ฟซิ
ตอนนี้ก็ หลักๆเลยนะครับ คือเรากำลังดัน
อืม
Royal Bean ครับ
ฮะ
Royal Bean ก็คือเป็น Member Card ของเราครับ
อ่า
อ๋อ
เพื่อ Royal Customer ของเรา
อืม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 
อ๋อค่ะ เราได้มาแล้วเราจะแบบมี
ก็ได้มาก็
สิทธิประโยชน์อย่างไร
สิทธิประโยชน์มากมายนะครับ ก็มีส่วนลด
อืม
10%ครับ ทั้งอาหารแล้วก็ merchandise
อ่า อืม ค่ะ
ติดตามได้ที่ไหนอย่างน้องมาร์ค
ติดตามได้ที่ Facebook กับ Instagram ครับ Mr Bean Thailand
อ่า โอเค
ค่ะสะกดตามนี้เลย
Mr Bean Thailand
นะคะอุ๊ยลืมถามอันนี้คำถามจำเป็น
อืม ว่า อืม
รักเราไหม ไม่ใช่
เข้าร้านทุกวันหรือเปล่า
เอ
งานทุกวันหรือเปล่า
อ
อืม
ก็ ส่วนใหญ่ครับเข้าทุกวัน
ค่ะ
เหรอ
เข้าออฟฟิศบ้างอะไรเงี้ยก็จะสลับกันไปครับสาม
เหรอ
อืม
สาขา
เหรออ่ะเพราะฉะนั้นต้องไปเดากันเอาเอง
อืม
เป็นเดา
ว่าน้องจะเข้าสาขาไหน
ว่าน้องเข้าสาขาไหนถ้าไปแล้วเจอน้องมาร์ค
อืม อืม
ก็จะได้รับเงิน10,000 บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นคนกำหนดโปรโมชั่นนี้
ฉันตั้งให้เอง
ตั้งให้เอง
เออ
แล้วใครจะจ่ายตังค์
ไม่ได้ น้องก็สิต้องรักของน้อง
โอ้ สุดท้ายนะคะตอบแทนนะคะที่เลี้ยงกาแฟเราถึง3แก้วนะคะเรามีนะคะ
ต้อง
gift set จากแปรงสีฟันซิสเตม
ขอบคุณคร
a มอับให้นะคะแปรงสีฟันซิสเตม
บ
a นะคะขนแปรงพลังสปริงดิดเด้งไม่เหมือนใครซอกซอนสะอาดลึกถึงร่องเหงือกค่ะ
ใช่
อะไรยาย
แล้วด้วยความที่น้องมาร์คนั้นน่ารักมากพี่ก็อยากจะมอบปลอกคอของพี่ให้ มอบเปลือกอ่อนให้เป็นของที่ระลึกด้วย
เป็นเครื่องแทนใจ ไม่ใช่
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาไม่เอาถ้าเกิดว่าเป็น
โอ๊ยใครปิดไฟวะ อ้าวโอเคนี่ขอบคุณ
อืม ขอบคุณค่
มากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ะ
ขออนุญาตไม่ก้มหัวนะ
ปัญหาจะกลัวอะไร ไปนิดไปหน่อยก็ช่วยกันหน่อยนะ รักกันสักอย่าง
สนับสนุนโดย ขนแปรงมหัศจรรย์ พลังสปริง ต้องซิสเทมมา หาที่กิน หาที่ดื่ม หาที่เที่ยว หาได้ที่ EDT Top 10 นิตยสารแจกฟรีรายเดือน หรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.edtguide.com
เนี่ยที่ตรงเนี้ยแก
เออ
ถ้าเกิดกษัตริย์จากที่จีนเขาเดินมาเนี่ยมันจะกลายเป็นคำว่าอะไรรู้ไหม
อืม คำว่าอะไร
ฮ่องเต้เสด็จเลี้ยว
เทยเที่ยวไทย เทยเที่ยวไทย